พระปิดตาหลักหมื่นหลักแสนหลวงพ่อทับวัดทองวันนี้มีพิมพ์อะไรบ้างไปดูกันครับ
พระปิดตาเนื้อสำริดเงินพิมพ์ตุ๊กตาเล็กยันยุ่งหลวงพ่อทับ พระปิดตาเนื้อสำริดเงินพิมพ์ตุ๊กตาเล็กหลวงพ่อทับ พระปิดตาเนื้อสำริดเงินพิมพ์บายสีหลวงพ่อทับ พระปิดตาเนื้อเมฆพัดพิมพ์เศียรบาทหลวงพ่อทับ พระปิดตาเนื้อเมฆพัดพิมพ์เศียรบาทยันยุ่งหลวงพ่อทับ พระปิดตาเนื้อเมฆพัดพิมพ์เศียรโตมือตกเข่าหลวงพ่อทับ พระปิดตาเนื้อเมฆพัดพิมพ์ยันน่องหลวงพ่อทับ พระปิดตาเนื้อผงคุกรักพิมพ์เศียรบาทหลวงพ่อทับ พระปิดตาเนื้อผงคุกรักพิมพ์เศียรโตหลวงพ่อทับ
หากท่านมีพระเครื่องของเก่าของโบราณต้องการขายส่งรูปมาดูเลยนะครับ ยินดีรับเช่าครับ และถ้าท่านคิดว่าคลิปแบบนี้มีประโยชน์ อย่าลืมแชร์เก็บไว้ดูนะครับ ขอบคุณครับ